สวัสดีค่ะ พามาชมขั้นตอนการทำสมุนไพร ใบสาบเสือนะคะ
เออดิ
เอามาปั่น
เครื่องไม่ร้อนแต่ปั่นไม่ไป เครื่องไม่ร้อนแต่ว่าปั่นไม่ไป อหย่าง
ปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็ผสม อืม
เออได้เลยได้เลยผม
ช่วยป้องกัน
หมดเลยไม่ต้องห่วงว่าร้อนด้วยนะ
อ่า
นานเลยบดได้นานเลย
แผลของเลือดนะคะ หยุดเลือด
ใส่ตั้งตั้งก้านเลย
นี่นะมัน แบบต้องใจเย็นอ่ะ ใส่ลงไปกด
ทั้งก้านเลยเดี๋ยวผมใส่ก้านได้ด้วย
เด็ดติดก้านมา สม
ก่อนจากกันนู้นหมายนี่นะ
เออวันนั้นเรากะว่าไม่มีอะไรกล้าว่างเลย
เออเอาเลย เฮ้ยไปปั่นตัวใหญ่เส้นนั้น
เอออะไรใครอยากเส้นเหมือนกันนะ
ไม่แบบเส้นมันดีว่าเหรอ
เป็นกาห้ามแบบนี้เลย
เออ
ผสม แล้วก็เอาไปปั้น
โอ้พวกกี้เอ้ยเหม็นกลิ่นเหม็นเออไม่ไหว วันก่อนนี่เหม็นข้าวไอ้ปลาวันนี้เหม็นข้าววันนี้
ปลามันมันม่วงไปเลย
นี่นะคะ วิธีการ
เออ เอออ้วน
ทำ เสร็จแล้วเอาไปปั้น ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปปั้นใส่ถุงนะคะ ไปแล้วมาทางนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการปั่นใบสาบเสือนะคะ เพื่อป้องกันการหยุดไหลของเลือด ในเบื้องต้นหลวงพ่อเยื้อนเมตตาให้ ทำให้ส่งให้ทหารแนวชายแดนนะคะ แล้วก็ไปจะไปปั้นเป็นก้อนฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเอาไปเป็นก้อนนะก็นำคลิป มาให้ชมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ